ผมมาถึงที่ ฟาร์มแลนด์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลอง ชื่อว่าคลองอีแงว ที่เป็นคลองที่มาจากเขาสะบาบนะครับ แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะจากแบบเขาสะบาบ มาจนกระทั่ง รอบ ในพื้นที่ฟาร์มแลนด์ของเราเนี่ยประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะออกไปเรื่อยๆฮะ จนกระทั่งถึง ออกทะเลครับ ทะเลตรงก็ห่างไปนิดหน่อยวันนี้น้ำลงครับช่วงกลางวันนี่น้ำจะลงมาก แล้วก็แถบนี้นะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพวกปูปลาหอย แล้วก็ป่ากงกลาง เรือจะหนีแล้วนะเดี๋ยวไปเอาเรือก่อน เดี๋ยวไปเอาเรือกันนะครับ ถ้าเป็นสมัยตอนเด็กๆนะครับพ่อผมจะห้ามมาคลองนี้ พ่อบอกว่าคลองนี้เป็นคลองที่มีจระเข้มากที่สุด แล้วก็แถบ ผู้คนในหมู่บ้านผมก็ไม่มาในคลองนี้นะครับเพราะเป็นคลองที่มีแบบจระเข้ แต่ตอนนี้นะครับไม่เหลือจระเข้แล้วนะ พ่อผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะก็คือหมู่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับตอนนี้ก็แบ่งจากหมู่6เนี่ยเป็นหมู่6กับหมู่7นะฮะ จากตรงที่ผมยืนเนี่ยนะครับจากฟาร์มแลนด์ของเราเนี่ยก็สามารถจะไปเกาะได้100 กว่าเกาะ ก็มีเกาะช้างเกาะกูดเกาะกระดาษเกาะเกิดเกาะจิก เกาะทั้งหมดนะครับจังหวัดจันทบุรีนี่50 กว่าเกาะจังหวัดตราดก็อีกประมาณ50 กว่าเกาะครับ นะบรรยากาศก็ สองข้างคงจะเห็นนะครับ ว่า เป็นบรรยากาศที่แบบธรรมชาติมาก สุนัขที่เราอุปการะมานี่นะครับ จากโรงพยาบาลสัตว์ในกรุงเทพนะครับ ที่เอามาไว้ที่แบบฟาร์มแลนด์เนี่ย เอามาไว้พักเดียวเท่านั้นแหละครับก็จะฟื้นตัวบางที เราขนจากกรุงเทพมานะครับ มาที่ฟาร์มแลนด์นี่นะครับ พอเอาลงจากรถนี่เดินไม่ได้นะ แต่พออยู่ที่นี่สักประมาณ2 สัปดาห์เนี่ยด้วยสภาพอากาศที่ดี ด้วยการได้ออกกำลังกาย แล้วก็ด้วยอาหารการกินที่เราให้เขานี่นะ ก็ฟื้นไวมากครับ จากสุนัขที่วิ่งไม่ได้เนี่ยนะครับพักเดียวนั้นนะวิ่งอย่างกับม้าเลยครับ จะเห็นว่าวิ่งกันเป็น สิบตัวนะครับวัวควายก็เหมือนกัน เราไถ่วัวมาจากโรงเชือดเนี่ยนะครับ ไถ่มาจากโรงเชือดวัวท้องผอม แล้วก็ไม่ค่อยจะมีแรงฮะแต่พอมาอยู่ที่นี่นะครับก็จะ แข็งแรง นะฮะ ในฟาร์มแลนด์ของเรานี่นะครับเราตั้งไว้เป็นเขตอภัยทาน นั่นหมายความว่าไม่มีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับ แล้วก็ยังมอบให้ ก็จะมีผู้คนเนี่ยไปตลาดสดไม่ว่าตลาดที่แสนตุ้งนะครับ ตลาดที่จังหวัดตราดหรือว่าตลาดที่จังหวัดอำเภอขลุงเขาก็จะไปซื้อพวกปลาหน้าเขียงนะฮะเป็นปลาดุกปลาช่อน เป็นกบก็มีครับแถวนี้คนชอบทานกบ ผู้คนที่มาที่นี่ก็จะไปซื้อกบมาแล้วก็มาปล่อยทิ้งเป็นพันๆตัวนะครับ 2-3 พันตัว 5,000 ตัวก็มีฮะ แล้วก็มี ปล่อยปูดำ แถวนี้ผู้คนก็จับปูดำแล้วก็ปูดำก็เตรียมจะลงหม้อนะครับ ก็คนก็จะไปซื้อมาแล้วมาปล่อยในฟาร์มแลนด์ดังนั้นฟาร์มแลนด์ก็เป็นสถานที่ที่ มอบชีวิตหรือทำให้ชีวิตนี่นะครับยาวขึ้น นะที่นี่มี319ไร่ครับ ก็เป็นที่ธรรมชาติตั้งใจจะทำให้เป็นที่ธรรมชาติ แล้วก็ตอนนี้กำลังนึกถึงนะครับว่า อาจจะจัดบางส่วนเนี่ยให้เป็นบ้านพักของคนชรา คนอย่างผมเนี่ยฮะอายุเกิน60เนี่ยเรียกว่าเป็นคนชรานะครับบางคนก็พูดปลอบใจว่าเป็นผู้สูงวัย แต่อยากจะบอกนะครับว่า เป็นคนชราแล้ว แล้วก็ รถนี่นะครับเวลาเราวิ่งเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว120 130 140อะไรพวกนี้นะครับ พอถึงคราวที่จะจอดพอถึงใกล้ๆจะถึงที่นะก็ต้องจอด นะจอดก็ต้องผ่อนคันเร่งลงดังนั้นกิจกรรมต่างๆของคนที่อายุมากนี่นะครับ จำเป็นต้องลด แบบกิจกรรมลงไม่ใช่ว่าทำ เหมือนกับว่าผมไปกรุงเทพเนี่ยนะครับอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ20กว่า แล้วก็ตอนนี้นะอายุ62ก็ถึงเวลาที่จะต้องผ่อน เรียกว่าผ่อนคันเร่งลงนะครับลดคันเร่งลงแล้วก็มาใช้ชีวิตที่แบบตามธรรมชาติลองดูนะครับนี่เป็นบรรยากาศฟาร์มแลนด์และที่นี่นะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะใช้โทรศัพท์ไม่ได้ครับปรากฏว่ามีเสาโทรศัพท์นะครับ ทั้งของ True ทั้งของ AIS อะไรเนี่ยนะฮะตั้งขึ้นกัน เรียกว่าขึ้นสัญญาณเต็มครับจะส่ง อีเมลจะ เล่นไลน์ ดู Facebook อะไรนี่นะครับก็ทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกครับ แค่นี้ก่อนก็ได้นะฮะ